คิดว่าความสัมพันธ์ของพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยจะส่งผลกระทบยังไงบ้างกับการซักฟอก
ครับ ครับ ครับ
รอบนี้ ภูมิใจไทยมาครบไหมเสียง
ผมว่าก็มาอย่าใช้ว่าครบเลยผมไม่คาดหวังว่าทุกอย่างมันจะครบสำหรับการเมือง
ครับ
คนตั้งเกือบห้าร้อยคนนะครับมันก็ต้องมีคนป่วยตายสายลาและปกติบ้าง
อืม อ่าครับครับครับ
เอาเรียกว่ามาเกือบจะครบหรือมาอย่างมีเนี้ยสำคัญ
อ่า
หรือมาครบ
ก็คือสนับสนุน
ใช่ คือถ้าขาดไปบ้างนิดหน่อย อันนั้นมันไม่ได้มีเนี้ยสำคัญไง แต่ถ้าขาดไปสักครึ่งพรรคเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่ามีนัยยะละ
ครับ อ่า ครับ
นะครับ เพราะตรงนี้ถ้าใช้คำง่ายๆก็คือบอกว่าภูมิใจไทยก็ยังคงสนับสนุนรัฐบาลนั่นแหละ
อืม
นะครับ
นะฮะ อ่ะ แล้วบทบาทของพรรคภูมิใจไทยต่อพรรคเพื่อไทยต่อรัฐบาลอาจารย์มองว่าต้องเล่นบทบาทไหน
ครับ ผมว่าวันนี้เนี่ยภูมิใจไทยเองอยู่ในฐานะของพรรคที่เป็นอันดับสองในรัฐบาลนะครับ
ครับผม
เพราะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการเดินหน้าทางการเมืองต่างๆเนี่ยก็ต้องอาศัยภูมิใจไทย
อืม
นะแม้วันนี้สมมติภูมิใจไทยถอนตัวรัฐบาลรัฐบาลเขาก็ไปได้
ครับ
แต่เสียงจะปริ่มน้ำนะครับ
ครับ
เสียงจะปริ่มน้ำหวาดเสียวนะ
หวาดเสียว อ่า
อันนี้พอเสียงปริ่มน้ำหวาดเสียวนั่นก็หมายว่าการที่จะต้องอาศัยภูมิใจไทยยังคงต้องมีอยู่ แต่แน่นอนในการเมืองเนี่ยมันมีจุดยืนที่ต่างกัน
ครับ ครับ
ทัศนคติต่อนโยบาย จุดยืนทางการเมืองก็ต้องต่างกัน
ครับ
ว่าถ้าเหมือนกันเขาอยู่พรรคเดียวกันหมดเลยสิครับ
อืม
ใช่ไหมฮะมันเรื่องปกติครับ หลายคนว่าทำไมภูมิใจไทยชอบมีจุดยืนอะไรที่ไม่ตรงกับทางพรรคเพื่อไทย
ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องปกติเพราะถ้าจุดยืนเขาเหมือนกันเขาก็อยู่พรรคเพื่อไทยไปแล้วครับใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ก็ต้องมีจุดยืนที่ต่างกันนั้นก็เป็นเรื่องปกติของพรรคการเมืองนะครับแต่จุดยืนที่ต่างกันตรงเนี้ยถ้าสามารถพูดคุยกันได้นะครับหรือสามารถที่จะเห็นประโยชน์ต่างๆของประเทศชาติบ้านเมืองร่วมกันเขาก็เดินกันไปได้ครับ
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากังวล
ครับ
นะแล้วก็ณวันนี้เนี่ยการเลือกตั้งปีสองห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยมันอีกยาวไกลครับนะดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีใครพร้อมต่อการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหน
ครับ
นะครับดังนั้นเชื่อว่ายังไงเขาก็ยังอยู่ไปด้วยกันแหละครับเพียงแต่ว่าคนทำงานด้วยกันอ่ะมันก็ต้องมีทั้งเห็นตรงเห็นต่างนะครับหรือออกมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติ
อืม อา ครับ